เมื่อกี้นี่ตำมาได้ฟัดเนาะ โอ้หลังนี้งามเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะมีคนอยู่หรือบ่เนาะ ตำเข้าในคกหนึ่งสองคนเนาะท่านผู้ชม ถือว่า หาเบิ่งยากที่สุดเนาะเด็กน้อยผู้ชายจะตำเข้า จักหลังคาเฮือนบ้านเนี่ย10หลังคาเฮือนโอ้ เบิ่งหมู่กันหลายหลายเนาะบ่ธรรมดาเนาะ สาเหตุที่เพิ่นต้องตำก็คือ เอื้อยเพิ่นสองคนนั้น ไปเอาผัวอยู่บ้านอื่นเนาะ แต่เฮือนเพิ่นนี่บ่มีผู้หญิงตำ ก็เลยจำเป็นต้องได้ตำเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮือนหลังนี้ที่ว่า เป็นเฮือนโบราณแปลกตาดีเนาะท่านผู้ชม โอ้ยมุงหญ้าคักอะไรเนาะ เฮือนหลังนี้ ฮอดแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินทางมาฮอดบ้านวังผางนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิแวะ ทักทายถามเข้าพี่น้องบ้านวังผางกันจักหน่อยเนาะแล้วจึงสิ ไปถ่ายทำจู้ห้วยแหดตอนนะท่านผู้ชม เราได้ยินเสียงหลานน้อยตำเข้าเดี๋ยวเราสิ ย่างไป เบิ่งหลานน้อยตำเข้า ว้าหมูหลายเนาะบ้านนี่เนาะ เป็นทรายเลย เอา บ้านเฮือนเพิ่นก็โอ้หลังใหญ่เนาะ เฮือนไม้หลังใหญ่ตึก โอ้เกียมตำเข้าบ่นี่ มันเกียมตำเข้า โอ้ ผู้ชายตำเข้า เอาท่านผู้ชม ว่า ทีมงานเราสังเกตเห็นนะหลานน้อยกำลังตำเข้าเนาะ สองคนถือว่า หาเบิ่งยากที่สุดเนาะเด็กน้อยผู้ชายจะตำเข้า บ่ค่อยเห็นเลยเนาะทีมงานเราไปถ่ายทำมา เพื่อว่าทั่วเมืองลาวแล้วบ่ค่อยเห็นเด็กน้อยผู้ชายตำเข้า คือว่าตามทำตำเข้าอยู่บ้านนี่เพิ่นจะเฮ็ดฮ้านขึ้นสูงๆ เพิ่นเฮ็ดฮ้านแล้วก็เฮ็ดตูบมุงเนาะเฮ็ดฮ้านขึ้นสูงๆเลย หมู่จังบ่มารบกวน เนาะท่านผู้ชม ถือว่าทีมงานเรามาเห็นหลานน้อยตำข้าวเนาะถือว่าเป็นหลานน้อยผู้ชาย ซึ่งปกตินี่ เวียกตำข้าวเนี่ยจะเป็นเวียกผู้หญิง แต่ว่าอันนี้เห็นผู้ชายตำก็ ค่อนข้างแปลกอยู่เนาะเพราะว่าเด็กผู้ชายตำข้าว ก็คือสาเหตุที่เพิ่นต้องตำก็คือ เอื้อยเพิ่นสองคนนั้น ไปเอาผัวอยู่บ้านอื่นเนาะ แต่เฮือนเพิ่นนี่บ่มีผู้หญิงตำ ก็เลยจำเป็นต้องได้ตำเนาะท่านผู้ชมเนาะ คือเป็นฮีตของพี่น้องลาวเทิงเฮา เวลาผู้หญิงเอาผัวนี่ต้องได้ไปอยู่เฮือนผัว ก็เลย ภาระการตำข้าวก็เลยตกเป็น ของน้องผู้ชายเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ใช่แล้ว
บ่ค่อยเห็นนี่เด้
แต่สิเมื่อยขนาดเนาะ
โอ้บ่ทัน
เมื่อยบ่ครับ เมื่อยเนาะ
เมื่อยแล้วนะ
เอื้อยไปเอาผัวเบิดเลยได้ตำเองเนาะ
แล้วผัวบ่แล้ว
โอ้
โอ้เก่งเก่งเก่ง
สองไอ้น้องบ่นี่ โอ
คือกันเล้ยซ้ำเฟส
สอง หน้าคือกันเลยสองไอ้น้อง
นี่ หาเงินรางวัล คนเก่งเด้อปั่นกันเด้อลูกเด้อ เออปั่นกันเด้อ เออ เห็นความคนฮู้ความไปสิเขาก็
ส่งเสริมเนาะ
ส่งเสริมกัน ให้ของขวัญรางวัลเด้
ปกติเฮาส่ง
เดี๋ยว
หลังจากน้องเพิ่นตำ แล้วเพิ่นก็มาฟัดนะท่านผู้ชม ฟัดเข้าเพิ่นเอิ้นว่าฟัดเข้าเนาะ หลานน้อย ผู้ชายตำเนี่ยบ่ค่อยเห็นเลยเนาะ ปกติเห็นแต่ผู้หญิงตำ เอื้อยเพิ่นบ่อยู่แล้ว ต้องได้ตำเอง ฟัดเอาห้ำเกลือหมูบ่ โอ้เอาห้ำเกลือหมู เอาหลังจากเบิ่ง หลานน้อยสองคนเพิ่นตำเข้าก็เฮาก็มาเบิ่ง ภาพบ้านเฮือนแล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตของ พี่น้องบ้านบางผางเฮาต่อเนาะท่านผู้ชมนะ โอ้เฮ็ดกินบ่ โอ้กินเมี่ยง คิดว่าเฮ็ดกินข้าวง่ายบ่แม่นเนาะ กินเมี่ยง ไปเราไป เบิ่ง ภาพวิถีชีวิตทางด้านนี้กันเนาะ ก็เห็น น้องสาวสองคนเพิ่นก็ ตำข้าวคือกันเนาะท่านผู้ชม โอ้แต่ว่าหมูหลายหลายเนาะบ้านนี้เนาะ หมูหลายแห้งอีหลีเนาะ น้องเพิ่นกำลังตำข้าว ฟัดข้าวฟัดข้าวเนาะ หมูหลายขนาด หมูเจ้าบ่ หมูเขา
หมูใครนี่
โอ้หมูหลายเนาะเจ้า เลี้ยงหมูหลายเนาะ ตำข้าวในคกหนึ่งสองคนเนาะท่านผู้ชม ถือว่าบ่ธรรมดาเด้เนาะ หนึ่งคกตำสองคน สามคนก็ได้เนาะถือว่าแห้งแรกไวถ้าตำสามคน เบิ่งหมูกันหลายหลายเนาะบ่ธรรมดาเนาะหมู แล้วท่านผู้ชมคือว่าหลังจากที่เบิ่งหลานน้อยเพิ่นตำข้าวแล้วก็ ทางทีมงานเฮาสิพาท่านผู้ชมไป เลาะเบิ่งภาพบรรยากาศ ของบ้านวังผางกันเลยเนาะท่านผู้ชม คือว่ามีโอกาสได้แวะแล้ว ก็ต้องได้ ไปเห็นหมดทุก ซอกทุกมุมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเฮาย่างไปเลาะเบิ่ง ทางด้านอื่นต่ออีกนะครับ ท่านผู้ชมทีมงานเฮาสังเกตเห็นนั่นเนาะ เฮือนหลังนี้ที่ว่า เป็นเฮือนโบราณแปลกตาดีเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวทีมงานเฮาสิย่างเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะ ใส่หญ้ามุงเลยเนาะใส่ใบตองคอมุง แต่ว่าเฮือนเพิ่นมีไฟโซลาร์เซลล์เนาะ ท่านผู้ชมถือว่า เดี๋ยวเราสิกลับลงไปหารถเราเนาะแต่ว่าเราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บรรยากาศบ้านเฮือนพร้อมกันเลยเนาะแล้วก็ย่างลงไปแล้วก็เราสิไป บ้านห้วยแหกต่อ ก็เฮือนหลังนี้ถือว่าเป็นทรงที่ค่อนข้าง สวยงามแปลกตานะ บ่เคยเห็นเนาะเฮือนทรงนี้ ใครแน่แต่แดดบดเนาะท่านผู้ชม ถือว่าทีมงานเราก็ยังพอหายใจโล่งเลยเนาะ นี่แวะมาเบิ่งเพิ่นฟัดเข้าอีกก่อนนะท่านผู้ชม เมื่อกี้นี่ตำมาได้ฟัดเนาะ จักหลังคาเฮือนบ้านเนี่ย10หลังคาเฮือนโอ้ มีแต่10หลังคาเฮือนเท่านั้นนะท่านผู้ชม บ้านเพิ่นนะบ้านน้อยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเล้าเข้านะท่านผู้ชม เป็นเล้าเข้ามัน พูดว่า ทีมงานเราสังเกตเห็นเฮือนหลังนี้งามงามเนาะอยู่ไกลๆ เราสิเข้าไปเบิ่งกัน โอ้หลังนี้งามนะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีคนอยู่หรือบ่เนาะ เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆอันนี้เพิ่นเอาใบตองค้อมุงเลยเนาะเฮือนเพิ่น บ่ฮู้ว่าสิมีคนอยู่เฮือนหรือบ่ สุดยอดเลยเนาะเฮือนหลังนี้ หาเบิ่งหาชมยากเลยเนาะท่านผู้ชมเฮือนทรงนี่ สุดยอดเลยสุดยอดเลย แต่ว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่เนาะ ทีมงานเราจะขึ้นไป สัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยเนาะชีวิตการเป็นอยู่เพิ่น แต่เสียดายว่าเพิ่นบ่อยู่ แต่ว่าเฮือนน่ะงามหลายเนาะ ท่านผู้ชมถือว่า สำหรับบ้านวังผางเมืองบูรพานี่มีเพียงแต่10หลังคาเฮือนเท่านั้นนะผู้ชม เป็นหมู่บ้านที่ตัดขาดโลกภายนอกเลยแหละเนาะที่ว่ามีเพียง10หลังคาเฮือนแล้วก็ บ่มีไฟฟ้าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ ถือว่าตัดขาดโลกภายนอกอยู่กลางป่าลึกเลย อย่างเส้นหลังนี้เนาะเสียดายเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ซันทีมงานเราสิขึ้นไปไถ่ถามจัก ไป เดี๋ยวสิเลาะไปหารถเฮาแล้วก็สิ ไปบ้านอื่นต่อนะครับผู้ชม โอ้เพิ่นใช้ไฟโซลาร์เซลล์ได้เนาะถือว่ามี ไฟโซลาร์เซลล์ใช้แล้วเนาะเงินหลังนี้
มาแต่ละบริเฮือนหลังนั้น
เส้นทางที่เราสิไปต่อ โดยกินแล้วกินแล้วขอบใจขอบใจ เพิ่นเอิ้นกินข้าวเนาะ เฮากินแล้วขอบใจหลายๆพอ โอ้กระดงใหญ่ขนาดน้อย กระดงตากอะนะบ่แม่นกระดงฟัด
กระดงตาก
ตากข้าวตากหมักเพชรตากหยังเพิ่นเนาะ เอาเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเมื่อยเลาะแล้วเนาะทั้งฮ้อนทั้งเมื่อยแล้วก็ <laughs> ได้เลาะถามคนโอ้ยบ่แม่นธรรมดาเนาะความเมื่อย เดี๋ยวทีมงานเฮาสิเดินทางไปบ้าน ห้วยแฮดต่ออีกเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าสำหรับ EP นี้ก็เป็นการแวะ ระหว่างทาง ก็คือบ้านวังผางเนาะ เป็นระหว่างทางไปหาห้วยแฮดถือว่าเป็นบ้านที่ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยบ่มีไฟฟ้าแล้วก็บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็คือต้องใช้ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเนาะท่านผู้ชมเนาะ น้ำก็กินน้ำห้วย อาบน้ำห้วยเนาะ เอาจังใดก็ย่าเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเจอกัน EP ต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับเบาต้อยและก็ทีมงานวิถีชนบท ให้ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอมาอีกนะท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีนะ